หัวใจแรกคือ กำจัดต้นตอน้ำเสียที่สองคือเรือเก็บขยะต้องถี่ขึ้นหลายๆคนไม่มีทางทิ้งขยะด้านบนก็ต้องทิ้งขยะข้างล่างแต่ว่าผมว่าอาจจะต้องดูเรื่องการปรับเปิดประตูน้ำให้มันมีการเอาน้ำดีมาไล่น้ำเสียบ้าง คือจริงๆแล้ววันนี้เราก็ยังไม่ได้รับรองเป็นทางการนะแต่ว่าปัญหาเร่งด่วนที่ประชาชนถามมาผมว่าก็คือเรื่องน้ำท่วม ถามว่าจุดที่มีปัญหามากคือตัวคลองลาดพร้าวนี่แหละที่มีการเรื่องการระบายมันดันไปถึงคลองบางบัวคลองสองลงมาคลองลาดพร้าวแล้วไปคลองแสนแสบ ก็เลยลองคิดดูว่ามันจะเกี่ยวข้องกับพื้นที่4เขตนะใช่ไหมก็มีทั้งวังทองหลางมีลาดพร้าวจตุจักรแล้วก็ห้วยขวางใช่ไหมพี่โรจน์ซึ่งเผอิญว่า4เขตนี้เป็นของสก2พรรคว่าที่สก2พรรคเลยแล้วก็ที่เชิญมาข้างหลังก็มีของก้าวไกล2พรรคแล้วก็มีของ2ท่านแล้วก็มีของเพื่อไทย2ท่าน ก็เลยเชิญก็เลยโทรไปคุยครับว่าแสดงความยินดีแล้วเชิญมาคุยปัญหาดีกว่าเพราะว่าอยากจะฟังปัญหาในพื้นที่เหมือนกันเราอยู่ที่ก็เดี๋ยวจะลงเรือไปในคลองลาดพร้าวกัน แล้วก็จะได้ดูปัญหาแล้วก็เผื่อจะเอาปัญหาอย่างอื่นในเขตมาลงในนโยบายด้วยแล้วก็ได้คุยกับท่านวิโรจน์ก็ท่านวิโรจน์ก็เมื่อวานก็คุยแล้วว่าพร้อมจะร่วมมือกันน่ะก็เลยผมว่าถือโอกาสที่มาคุยกันด้วยเลยผมก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราร่วมมือกันเพื่อประโยชน์ของประชาชนในเขตแล้วผมว่าสกเนี่ยเข้าใจรายละเอียดของพื้นที่ได้ดีผมว่าวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่เราจะร่วมมือกันไม่ได้คิดถึงพรรคแต่คิดถึงคนกรุงเทพเป็นหลักแล้วผมว่าสุดท้ายแล้วมันจะเดินหน้าได้อย่างเข้มแข็งแล้วก็จะสร้างบริบทการเมืองใหม่นะที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วผมว่าบทบาทสกต่อไปจะเข้มแข็งขึ้นถูกไหมแต่ก่อนเราอาจจะไม่ค่อยเห็นสกบทบาทมากนี่สกเพื่อไทยก็พร้อมที่จะมาทำเรามีท่านอนุรักษ์ใช่ไหมของ ประพฤติห้วยขวางท่านอนุรักษ์อยู่เขต วังทองหลางก็อยู่ในเขตพื้นที่รอยต่อ4อันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะไปแถวตะวันออกกำลังประสานจุดที่ต้องเร่งด่วนก่อนแล้วตอนนี้พยายามดูจุดเร่งด่วนแล้วก็เชิญสกมาเลยเพราะว่าเมื่อวันที่เรากับสกถึงได้เวลาทำงานไม่มีเวลาฮันนีมูนนะเพราะว่าประชาชนไม่ได้มีฮันนีมูนในการทุกข์ร้อนอ่ะก็ได้เริ่มทำงานเลยครับก็ต้องขอบคุณท่านวิโรจน์นะที่กรุณามาร่วมกันแล้วผมว่าท่านก็เป็นคนมีความรู้และเข้าใจปัญหาได้ดีอ่ะอย่างคลองลาดพร้าวเนี่ยปัญหาคือว่าปลายทางมันคือคลองมันคืออุโมงค์ระบายน้ำพระโขนงอ่ะที่อยู่ตรงคลองแสนแสบทีละกำลังดูดมัน60ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่น้ำไปไม่ถึงวันก่อนเราไปที่บางบัว18น้ำท่วมเต็มเลยบอกว่าดูน้ำไปไม่ถึงยังไม่ควรตัดน้ำไปในคลองบางซื่อน่าจะเป็นประเด็นที่ท่านวิโรจน์พูดถึงนะเรื่องการระบายน้ำการตัดน้ำออกจากคลองลาดพร้าวไปคลองบางซื่อเพราะอุโมงค์มันใกล้กว่า นี่ปัญหาเทคนิคซึ่งเรามีผู้เชี่ยวชาญมาด้วยเดี๋ยวได้คุยกันนะครับ
บอกมีปัญหาเรื่องการสร้างเขื่อนมาตั้งแต่ปี 58 ตรงพื้นที่ตรงนี้
คือจริงแล้วเนี่ยมันมีการสร้างเขื่อนยาวไปถึงบางบัวเลยอ่ะแต่ว่าผู้รับเหมาทิ้งงานก็คงเป็นที่วิโรจน์พูดนะที่วิโรจน์พูดตลอดว่าผู้รับเหมาทิ้งงานทำให้พอไม่มีเขื่อนปุ๊บเนี่ยไม่สามารถขุดลอกคลองได้เพราะพอไม่มีเขื่อนปุ๊บเวลาขุดลอกคลองตลิ่งมันจะพังมันเห็นได้ว่าตรงคลองบางบัวระดับน้ำมันอยู่แค่-1 เมตรจริงแล้วมันควรจะกดได้ถึง-3 เมตรถ้า-3เนี่ยโอ้โหปริมาตรน้ำจะเพิ่มอีกมหาศาลเลยอ่ะน้ำจะไหลได้เร็วขึ้นมันจะแก้ปัญหาในระยะยาวได้งั้นผมว่าเรื่อง การไม่สร้างเขื่อนคงต้องเร่งรัดเลยว่าจะยกเลิกผู้รับเหมาหรือว่าจะทำยังไงเพื่อให้สร้างเขื่อนได้ต่อเนื่องไปครับและอีกอันหนึ่งที่เห็นมานั้นก็คือเรื่องแก้มลิงแต่ว่าจริงแล้วในพื้นที่เนี่ยมันจะมีหน่วยราชการที่มีแก้มลิงใหญ่ๆเลยนะมีน้ำมีบ่อน้ำมาเยอะแต่ว่าไม่ได้บริหารจัดการแต่ว่าช่วงที่ฝนไม่มาไม่ได้เอาน้ำออก พอฝนตกปุ๊บก็เลยน้ำท่วมแก้มลิงก็ต้องมาดูดน้ำออกตอนช่วงฝนตกจริงแล้วมันควรจะไปบริหารจัดการแก้มลิงเพื่อพร่องน้ำก่อนอย่างช่วงนี้ฝนไม่ตกพร่องน้ำให้แก้มลิงไม่มีน้ำเลยพออย่างน้อยพอฝนตกมาแก้มลิงรับน้ำได้ระดับหนึ่งก็บรรเทาปัญหาชาวบ้านได้แต่ที่เห็นวันนั้นที่มาลงบางบัวบอกว่าแก้มลิงดูดน้ำมาแข่งกับชาวบ้านเลยดูดปล่อยน้ำออกมาเพราะว่าน้ำมันเต็มแล้วอะไรเงี้ยครับ
อาจารย์คิดว่าในพื้นที่ลาดพร้าวนี้น่าจะมีพื้นที่ไหนที่เราเป็นสามารถทำแก้มลิงรองรับน้ำ
ผมว่าก็ไม่ได้ง่ายแต่ว่าถ้าเกิดออกไปหน่อยแถวบางเขนมีแถวเลยไปนิดนึงอ่ะซึ่งจริงแล้วก็เป็นจุดสำคัญว่าเป็นจุดรับน้ำด้านเหนือ นะผมว่าถ้าเกิดแถวบางบัวจะมีพื้นที่ราชการเยอะนะมีหน่วยทหารมีอะไรผมว่าถ้าเกิดเขาขุดลอกบึง ในหน่วยทหารมีการติดตั้งปั๊มมีการระบบ ประสานงานกับกทมว่าเฮ้ยฝนจะตกหนักดูดน้ำมาก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยน่าจะทำได้ผมว่าในหน่วยราชการเนี่ยมีแก้มลิงได้เยอะที่เราเห็นนะครับ
อาจารย์ครับเรื่องของคุณภาพน้ำก็ค่อนข้างจะมีปัญหา เรามีแนวทางในการปรับอะไรบ้างครับอาจารย์
อันนี้คุณวิโรจน์ก็พูดถึงนะเรื่องการเก็บค่าบำบัดน้ำปัญหาคือว่าการสร้างโรงบำบัดน้ำยังไม่ครบถ้วนอ่ะผมว่าจริงๆแล้วกทมต้องเข้มงวดเลยกับการปล่อยน้ำเสียลงคูคลองโดยเฉพาะโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งเป็นหน้าที่ของเราโดยตรงร่วมกับกรมควบคุมมลพิษอยู่แล้วนั้นต้องเอาจริงจังหมู่บ้านจัดสรรต้องเปิดระบบบำบัดน้ำเสียตรวจค่า BOD ก่อนลง แต่ว่าบริเวณนี้น่า จะระบบบำบัดน้ำเสียรวมยังไม่เสร็จอ่ะแล้วรวมถึงเสร็จก็ยังไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเพราะมันเป็นบำบัดน้ำเสียร่วมกับน้ำฝนด้วย นะผมว่าสุดท้ายแล้วอาจจะต้องดูเรื่อง on-site ประกอบไปด้วยในกรณีที่บำบัดน้ำเสียรวมยังไม่เสร็จครับ